คือเป็นรุ่นฉีด
อ๋อเป็นรุ่นฉีด
ค่ะ
อ๋อ
ก็จะเหมือนว่าเลเวลสูงขึ้นอีกแล้วก็ฉีดเข้าเส้น
อ๋อ
นะแล้วว่ายาเนี้ยเวลาที่ฉีดเนี่ยมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือฉีดเข้าไปปุ๊บ มันจะเส้นเนี่ยมันจะนูนขึ้นมาเลย นูนแบบเป่งขึ้นมาเลย แล้วก็เขาก็จะพยายามดันยาเพราะหลอดเนี้ยยาวเท่านี้ ตอนหนึ่งหลอดนะฮะแล้วก็ฉีดเข้าไปเนี่ยเส้นกว่าจะหมดอ่ะมันก็จะยาวปืดขึ้นมา
นี่เป็นปกติของทุกคนนะหม
ของทุกครั้ง
ของทุกคน
ที่ฉีดทุกคน
ทุกคนด้วยเหรอ
ค่ะเพราะว่ายาตัวนี้เนี่ยมันเกิดการมันก่อความระคายเคืองในเส้นเลือด เพราะนั้นเนี่ยอารมณ์คือแสบ
อืม
แสบด้วยคือเวลาฉีดเนี่ยบางครั้งทนไม่ไหวพอเถอะค่ะพอแสบมาก
อืม
หยุดก่อนหยุดก่อนเลยประมาณนี้แล้วก็พอมันนูนเราเนี่ย เส้นนั้นเนี่ยจะฉีดซ้ำไม่ได้
อืม
เพราะถ้าฉีดซ้ำปุ๊บเส้นเลือดจะแตก
อืม
เพราะนั้นเนี่ยจากเส้นหนึ่งไปเส้นสองแล้วมันต้องฉีดอย่างเงี้ยทุกหกชั่วโมงประมาณสามวันได้มาน่าจะประมาณหนึ่งโดสพอดี
สามวันทุกหกชั่วโมงเป็นเวลาสาม
ค่ะแต่นับดูสิว่ามันกี่เส้น
อืม
ก็คือเส้นมือนะใช้หมด
อืม
หมดแล้วไปไหนละขา
อ่า
ค่ะ
จากมือก็เข้า
จากมือก็ไปขา
เพื่อหาเส้นเลือดเส้นใหม่
ค่ะหาเส้นเลือดเส้นใหม่จนถึงวันที่ครบโดส แล้วหมอก็อาจจะนัดผ่า เพื่อเปิดข้างใน เพื่อดูว่ามันยังมีหนองหรือเปล่าหรือซ่อมอะไรข้างในปรากฏพอเก่งไปปุ๊บ อ๋อหมอเดินมาดูโอ้
สนับสนุนโดย เนสกาแฟเรดคัพ ทรีบรอดแบนด์
อาจจะนัดผ่า เพื่อเปิดข้างใน เพื่อดูว่ามันยังมีหนองหรือเปล่าหรือซ่อมอะไรข้างในปรากฏพอเก่งไปปุ๊บ อ๋อหมอเดินมาดูโอ้หายแล้วนี่ งั้นกลับบ้านเลยไม่ต้องผ่า แต่ทีนี้แผลมันเปิดไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องทำให้แผลมันสมานกัน ต้องทำความสะอาดทุกวัน
ทุกวัน
เป็นเวลาหนึ่งเดือน
อืม
ต้องไปโรงพยาบาลไปคลินิก
ตอนนี้เราออกเสียงได้ยัง
ยัง
เรายังออกเสียงไม่ได้
ยัง
ยังนะฮะถ้าฟังมาถึงตอนนี้คิดว่าทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายใช่ไหมฮะยังนะครับฟังได้ดี
ค่ะเหมือนจะดีค่ะยังค่ะ
เออเอออ่ะเอา
ค่ะก็อ่ะก็อันเนี้ยทำแผลหนึ่งเดือนแล้วกลับไปหาหมอใหม่
ทำแผลอยู่
คราวนี้ก็โอเคแผลเรียบร้อย เสร็จแล้วคราวนี้เริ่มออกเสียง
เอาละครั้งแรกในรอบ
ครั้งแรก
ในในรอบ
หลายๆเดือนประมาณทั้งหมดเนี่ยตรงนั้นประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือน
หลายๆเดือน คือเท่าที่ผ่านมา
ที่เราไม่ได้ ไม่ได้พูดเลย
ห้ามพูดโดยเด็ดขาด
ห้ามพูดเลยเขียนเป็นเล่มๆเลยค่ะ จะสื่อสารใครเขียนหมด นะทีนี้พอหมอเริ่มออกเสียงปรากฏว่า สภาพเส้นเสียงเนี่ยมันไม่อยู่ในสภาพปกติแล้ว มันก็กลายเป็นว่าเสียงเราที่เปล่งออกมาครั้งแรกมีแต่ลม
โอ้
ไม่มีเสียงเลย
หลังจากผ่านไปหลายเดือนหลังจากผ่าตัดและผ่านขั้นตอนของความทรมานนี้พอเปล่งออกมาคำแรก
ไม่มีเสียงเลย
กลายเป็น
ใช่
พูดคำนั้นพูดว่าอะไรจำได้ไหม
อา อี นี่แหละค่ะไม่มีเสียงเลย
โอ้
ซึ่งตกใจมากอารมณ์แบบว่าโอ๊ยตายฉันจะเป็นใบไหมเนี่ย คือกลัวนะ
จากการที่เป็นเสียงผู้ชายผู้ชาย
ใช่คือกลัวเลย
ตอนนั้นรู้สึกยังไงว่าเฮ้ยฉันอยากได้เสียงผู้ชายกลับคืนมาหรือเปล่าหรือว่า
คือตอนนั้นยังไม่คิดอะเพราะมันทำไปแล้ว ค่ะแต่ว่าคืออารมณ์คือแบบ ฉันกลัวนะปัจจุบันนะฉันจะเป็นใบหรือเปล่า
อืม
ฮะ
ก็คือพูดไม่ได้อีกเลยเพราะไม่มีเสียง
พูดไม่ได้แบบมันไม่มีเสียงจนแบบว่าหมอบอกใจเย็นๆลองลองดูก่อนมันอาจจะค่อยๆฟื้น นะก็รอเวลาไปเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนก็ไปหาหมอบ่อยมาก ค่ะก็มันก็ค่อยๆดีขึ้น นะมันค่อยๆดีขึ้น จนกระทั่ง ไหลผ่านไปหลายเดือนแล้วนะประมาณสักหกเดือน คือหมอต้องการแบบทุกอย่างมันแข็งแรงแล้วก็ลองตรวจดูเออพอตรวจเข้าไปปุ๊บหมอพบว่ามันตรงเส้นเสียงเนี่ย มันมี สองอย่างที่ผิดปกติ
คือ
ค่ะอย่างแรกคือมันมีเม็ดขึ้นมา ซึ่งในคนปกติเนี่ยถ้าเกิดเรามีเม็ดขึ้นมาเนี่ยเสียงมันจะแหบ เหมือนอารมณ์แบบนักร้องที่ใช้เสียงเยอะๆหรือคนที่ใช้เสียงผิดวิธีมันก็จะมีเม็ดขึ้นมาได้
อ๋อ
ค่ะอย่างบางคนอาจจะแบบ
เป็นการอักเสบของเส้นเสียงประมาณนั้น
อักเสบหรือเป็นริดสีดวงอะไรอย่างเงี้ยที่เขา
ริดสีดวงในเส้นเสียง
ค่ะประมาณนั้นซึ่งอันนั้นเนี่ยก็คือต้องกำจัดเม็ดนั้นออกเสียงแหบมันถึงจะหายไป นะอีกอย่างของปอก็คือ เอ่อมันเส้นเสียงเนี่ยคนเรามันต้องประกบกันสนิทแต่ของโอปอมันประกบกันไม่สนิท เนื่องจากมาจะเกิดจากการที่มันผิดรูปร่างไปแล้ว
อืม
ของเส้นเสียงเพราะนั้นเนี่ยเวลาเวลาที่เราพูดตอนนั้นเนี่ยที่มันไม่มีเสียงเพราะว่าลมมันรั่วนั้นตอนนั้นเนี่ย
มันไม่ได้ไปสัมผัสอยู่กับกับเส้นเสี่ยงมันรั่วออกมาหมดเลย
ใช ค่ะ ใช่เพราะนั้นตอนนั้นเนี่ยก็คือทั้งแหบทั้งเบา
แย่กว่านี้เยอะ
มาก
โอ้พูดแทบจะ
อารมณ์แบบว่า
นี่เรายังฟังรู้เรื่องแม้ว่ามันจะเกือบจะเป็นเสียงกระซิบ
ค่ะ ค่ะแต่นั้นคือยิ่งกว่านี้ อารมณ์แบบว่าไม่มีใครได้ยินเลยว่าเราพูดอะไร ขยับปากอย่างเดียวแต่ไม่มีใครได้ยิน หมอก็ต้องอจัดการเรื่องที่เป็นเม็ด นะคะกับตรงที่มันไม่ประกบกันสนิทตรงที่เป็นเม็ดเนี่ย ต้องใช้เลเซอร์
โอ้ยิงเลเซอร์เข้าไปเลย
ยิงเลเซอร์เข้าไปค่ะส่วนการที่มันประกบกันไม่สนิทนะขั้นตอนก็คือดูดไขมันหน้าท้องของโอปอ
เอาไขมันจากหน้าหน้าท้องของเรา
ค่ะ ดูดไขมัน
โอ้
แล้วก็ไปใส่ฉีดเข้าไปในเส้นเสียง
อืมเป็นเทคโนโลยีที่เราไม่เคยได้รู้มาก่อน
ค่ะ
ฟังดูเหมือนไฮเทคมาก
ค่ะ ซึ่งมันก็ดีขึ้น
อ่า
ค่ะซึ่งเราก็ก็รู้สึกเลยว่ามันดีขึ้น
เอาไขมันหน้าท้องเราฉีดเข้าไปในเส้นเสียง
ค่ะเพราะว่าเส้นเสียงมันอิ่มขึ้นปุ๊บมันประกบกันสนิทกันขึ้นปุ๊บเสียงเราเริ่มมานะ
อืม
แต่มันอยู่ไม่ได้นานเพราะว่าการที่มันเป็นไขมันในร่างกายเนี่ยร่างกายมันจะสามารถแอบซอร์บหรือดูดซึมไขมันตัวเนี้ยกลับคืนไปสู่ร่างกาย
อืม
เพราะนั้นมันก็ค่อยๆกลับมาเหมือนเดิม
หายไป
คือมันไม่อยู่คงทนนะ
โอ้
ค่ะเพราะนั้นก็อ่านั้นคือครั้งที่สามที่เข้าโรงพยาบาลเพื่อไปซ่อมถูกไหมคะ ก็มีครั้งที่สี่
ทำอะไร
มีครั้งที่ห้า
อ๋อก็เข้าไปฉีด
ก็คือ เหมือนเดิม
ไขมันทุกครั้งเอาไขมันจากหน้าท้อง
ค่ะเลเซอร์กับดูดหน้าท้องนี่แหละ ดูดไขมันหน้าท้องทั้งหมดก็คือห้าครั้งตั้งแต่ครั้งแรกดีไม่ดีวันดีไม่ดี
เรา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 เช็คกับหมอคนอื่นหรือเปล่าที่บางเดี๋ยวนี้เขาใช้คำว่า second opinion
ค่ะ
ก็คือขอเอ่อทัศนะจากหมอท่านอื่นๆแล้วเขาว่าอย่างไง
ค่ะ มีค่ะ บอกว่าก็ ก็หมอที่เราเก่งแล้วล่ะ
เก่งที่สุดแล้ว
ก็คือก็คือกลับไปที่เดิมดีที่สุด
อ่า ก็เราก็ไม่มีทางเลือก
ค่ะแต่จริงๆโอปอก็
อ่า
โดยความรู้สึกของโอปอเนี่ยก็คือหมอที่เราเลือกเนี่ยคือเราก็เฟ้นหามานานหลายปี
แล้วก็ยังเชื่อว่าท่านเป็นผู้ที่
เราก็ยังเชื่อว่าหมอคือ the best
ดีที่สุด
แต่สิ่งที่เราเกิดขึ้นเนี่ยคือความซวยของเรา
อุบัติเหตุ
เป็นความซวยแล้วปออาจจะคิดว่า มันอาจจะเป็นกรรมของเราก็ได้เป็นเวรกรรมของเราที่แบบเออมันอาจจะเป็นเพราะว่า
อ่า
ครูปอลองมานึกถึงว่าภาพที่เราเห็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ที่เห็นเป็นไก่อะ โอปอก็ลองมองนึกย้อนไปว่าเราเคยทำกรรมกับไก่หรือเปล่า นะก็ปรากฏว่า ตอนเด็กๆเนี่ยคือบ้านโอปอคนจีนนะเวลาตรุษจีนสารทจีนเนี่ยก็ต้องมีเป็ดไก่ห่านถูกไหมฮะ
เชือดไก่
อ่ามีเชือดโอปอก็ต้องมีหน้าที่ตอนเด็กๆเลยนะเด็กๆตอนสมัยประถมอะไรเงี้ย ต้องไปเยาวราชกับที่บ้านแล้วก็ต้องไปอุ้มไก่อุ้มเป็ดอุ้มห่านเนี่ยกลับมาบ้าน คือยังเป็นๆอยู่นะแล้วมาไว้ที่บ้านก่อน แล้วก็คือพอถึงวันงานเชือดเพื่อเอามาใช้สำหรับไหว้เจ้า
อืม
ก็เลยคิดว่าตรงนั้นหรือเปล่าที่เป็นกรรมของเรา
อืม ก็เคยเอ่อมีส่วนช่วยเหลือในการฆ่าไก่
ค่ะคือเราอาจจะไม่ได้ฆ่าเอง
โดยเชือดที่คอ
ใช่แต่ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการเชือดไก่
อืมอ้าวถ้าคิดอย่างนั้นก็ก็ก็เป็นเรื่องของเวรกรรมอย่างที่ว่า
ค่ะ ค่ะแล้วก็ไปดูหมอดูที่ไหนที่ไหนก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับไก่ อาจจะแบบชาติภพที่แล้วก็ทำเวรกรรมกับไก่อะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็มี
อืมอืม แล้วกว่าที่จะมาได้เสียงแบบนี้แบบนี้เรียกว่าดีขึ้นเยอะแล้วเหรอ
ดีขึ้นเยอะมาก
แล้วไปทำยังไงถึงได้ได้ดีขึ้นเยอะมากแบบนี้เราใช้
มากๆค่ะ ก็จนมาปีที่ผ่านมาเนี่ยปีที่แล้วนะคะพฤษภา นาโอปอถึงทำ
ทำอะไร
ทำก็คือคราวนี้คือคือแก้ไขซ่อมแซมทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นข้างใน
อืม
นะ และการผ่าตัดครั้งนี้คือแบบ เจ็ดชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมงในห้องผ่าตัด
เจ็ดชั่วโมงในห้องผ่าตัด
มีไอ้ปื๊ดเคาะปึ๊กปักปึ๊กปักอยู่หรือเปล่า
เข้าแต่เช้าเลย
เหรอไม่มีไม่มีใคร
ไม่มีอ่ะเพราะคราวนี้หมอก็กลัวแล้วค่ะ
ใช่เข้าใจ
ค่ะก็เป็นห้องผ่าตัดจริงๆนะแล้วก็ดมยาสลบพอตั้งแต่นั้นมาโอปอคือไม่เอายาชาอีกแล้ว คือกลัวแล้วคือกลัวที่จะรับรู้ทุกอย่างขอสลบไปเลยละกันนะก็คราวนี้เจ็ดชั่วโมง แต่แปลกมากตรงที่ว่าตอนที่ออกมา ไม่มีอารมณ์ไม่มีความเจ็บอะไรเลย ซึ่งปกติทุกครั้งเนี่ย ที่ผ่านเนี่ย สมมุติเวลาจะเอนตัวลงนอนเนี่ยเนื่องจากมันมีแผลโอปอจะเจ็บมากจนแบบต้องนั่งหลับ
อืม
ต้องทนนั่งหลับคืนละเอนหลับก็ไม่ได้ นอนก็ไม่ได้เพราะมันตึงมันเจ็บแต่คราวนี้คือ ทำได้ทุกอย่างสบายมากเดินเหินสบายมากอาบน้ำอาบน้ำสบายมาก นะ แต่ ผ่านไป ผ่านไปปรากฏว่า อยู่ๆโอปอหายใจไม่ออก
อ้าว
เป็นอย่างนี้อยู่หลายครั้งทั้งหมดสามครั้งซึ่ง เกือบตายก็คือตรงตำแหน่งที่เราผ่านเนี่ยเส้นเสียงมันบวม มันบวมแล้วมันไปขวางทางเดินหายใจ
โอ้
ทำให้เราหายใจไม่ออก
โอ้
ก็วิธีรักษาคือต้องใช้ ยาพ่นยาขยายหลอดลม ยาขยายหลอดลมแล้วก็
อย่า
ผสมกับออกซิเจนที่ครอบอะ แล้วก็พ่นยา
อืม
ทุกๆกี่ชั่วโมงโอปอจำไม่ได้แล้วค่ะแต่ว่าต้องพ่นตลอดขนาดเข้าห้องน้ำอะ
อืม
โอปอปิดประตูไม่ได้ ถ้าปิดปุ๊บหายใจไม่ออกจะเป็นลม
อืม
อาบน้ำอุ่นก็ไม่ได้นะพอมีควันขึ้นปุ๊บหายหายใจไม่ออกจะเป็นลม
อืม อืม
เราก็อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเนื่องจากไอ้อาการเนี้ยทั้งหมดอะสิบห้าวัน
แต่พอออกมา
พอออกมา
ครั้งแรกที่
อาการนี้ยังเป็นอยู่
อ้าว
อาการนี้ยังเป็นอยู่แล้วก็พอออกมาปุ๊บโอปอมี
นี่พูดหรือยังตอนนี้เสียงเริ่ม
มี ยังยังพูดไม่ได้อะเพราะว่าหมอต้องงดใช้เสียงหนึ่งเดือน
ยังพูดไม่ได้ อ๋อหนึ่งเดือน
นะก็พอมาปุ๊บวันรุ่งขึ้นเช้ามืดโอปอมีเจ้าสาว
ต้องไปแต่งหน้า
มีงานแต่งหน้าค่ะเป็นพี่สาวมอสปฏิภาณ
อืม
ค่ะซึ่งนัดกันไว้นานแล้วนะปรากฏว่าไปทำแต่งหน้าอยู่แต่งไปแต่งมาจะเป็นลม เพราะหายใจไม่ออกคือพอมันร้อนปุ๊บโอคือพอร้อนปุ๊บมันจะหายใจไม่ออกทันที
ไม่จะหายใจไม่ออกอีกแล้ว อืม
เพราะนั้นหมอเนี่ยก็จะมียาพ่น ขยายหลอดลมอ่ะให้เราพกไว้เลยแล้วก็พอเป็นปุ๊บก็
ฉีด
ฉีดเลยแล้วก็จะมีจดหมายเลยถ้าเกิดสมมติเกิดเหตุฉุกเฉินปุ๊บเอาจดหมายเนี้ยเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ หมอจะทราบเลยว่าต้องทำอะไรกับเราบ้าง
อืมตอนนั้นเราคาดหวังไหมว่าเสียงเราจะกลับมาใสเหมือนเดิมสามารถพูดได้แล้วน่าจะเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะโอปอไม่คาดหวังแล้ว แต่ขอให้แบบว่าณตอนนั้นเนี่ยคือขอให้แบบเสียงเราดัง กว่าที่เป็นอยู่ คือ อารมณ์แบบว่าเสียงดังเหมือนเท่าคนปกติ ก็พอ
ตอนนั้นเบากว่านี้
จะแหบจะผู้ชายผู้หญิงช่างมัน
ช่างมันแล้ว
ไม่สนใจ ขอให้เราดังพออย่างเดียวเพื่อให้เราสามารถทำงานได้
ตอนนั้นเบากว่านี้กี่เปอร์เซ็นต์?